แม่คุณลุงตัดสินใจพาลูและบุตสาวนญาตมีไปอยู่เมืองสองมันเป็นเหตุการณ์เลี่ยนแง่งอัหญ่หลวงในชีวิตของครูบาวสาวที่กระทบกระเทือนอย่างสุดจพรรณนาคือดังว่าโลกได้ดับบู้ไปสำหรับทั้งสองวันเวลาแห่งความสุขหวานซึ้นกลายเป็นอดีตไปแล้วก่อนออกเดินทาง คุณรู้ไปสั่งลานางอว้วทั้งสองเบวาลมกันเสียงสะอื้นน้ำตาไหลอาบแก้มคุณลู้วาว่าเมื่อสองเฮาไกลกันแล้วให้เลียวเบิงเดือนดาวแสงตาเฮาสิพบกันอยู่ทั้งทุนส่วนนางอ้วก็วาว่าแต่น้องก็แหงทรมานใจเพราะเลียวเบิงฟ้าแล้ว เหงหูสึกเปี่ยวคอยเพราะโบมีอายอยู่ใกล้ก็ยังดีกว่าบอกคิดหอดกันแล้วคุณรู้ก็ขีมาลาจากไปต่ตแต่นี้ไปทั้งสองจะบบได้เห็นหน้ากันอกีกตาสองภูนี้จะโบได้เจอกันเป็นเวลาดนอาจดนเป็นเดือนเป็นปี หรือตลอดกลาลนานที่เมืองซองคุณลูมีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปอย่างสะดวกสบายแต่หัวใจของเราเต็มไปด้วยความง่วเหงาเศร้าโศกนอนคิดหอนคนึงหาแต่นางอวผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตนงามกลางคืนเล่าแงยหน้าขึ้นเบงฟ้า เบิงดวงจันที่ลอยเด่นแล้วก็เห็นเป็นใบหน้านาองอ้วกปรากฏอยู่ฝากฟ้าสุดแสนไกลนั้นแต่หู่ภาพดังกล่าวบอเห็นให้เรามีความสุขเลยแต่ยิ่งเห็นให้ความหิดหอดห่วงหาเพิ่มจะรีคูณฝ่ายนางอ้วกก็อยู่ในสภาพเดียวกันกับคุณรูหรืออาจจะหนักหน่วงกว่า หัวใจของนางทุกข์คือกับนกน้อยอยู่ทำการสายฝนเพื่อเห็นให้ความอุกอังเบาบางลงนางอ้วจริงเขียนสารไปหาคุณรู้เพื่อระบายความหูซึกในใจออกมานางบอกว่าเมื่อบุมีอ้ายก็บุมีไผมาช่วยแก้ความอุกอังใจที่เปียบเหมือนไฟไหม้ในสวงเมื่อคุณรู้ได้หับสาร ก็ปานได้น่วยแก้วดวงประเสริฐความเศร้าหมองสูญหายไปถึงว่าจะสัวเขาก็ตามคุณรู้ได้ตอบสารนังอ้วะโดยบอกว่าว่าให้วิตตกกังวลว่าเท่าจะกลายเป็นอืน่นถ้านางอ้วะปาละคุณลังแล้วเท่าก็จะตาวคืนไปหาคุณลู่ได้สวงสารไปกับสาวไส้สองคน ที่นำเอาสารของนางอัวมาแต่เมืองกยและการเดินทางของทั้งสองก็เปลี่ยนความลับหูเฉเพะแต่นางอ้วเท่านั้นสาวไซเดินทางตาวคื้นอย่างหิบดวนเมื่อนางอ้วอ่านสารของคุณรู้แล้วก็สลบไปเพราะความตื่นเต้นดีใจผสมกับความิดหอดอะไรหาที่สุขจะพณนา สาวไส้เฝ้าจมเอานังอ้วะแล้วเอาน้ำพลใส่จนหูเมื่อคิงแต่นางอ้วะก็ยังจมหากคุณลูคือคนป่วงบาจนสาวไส้อ่อยเอานางวะมืออื่นคุณลูกก็สีมหดแล้วให้เจ้านางรับเอาแหงไว้เพื่อเกียมไปตอนฮับคุณลูกนางจิงสงบสติอารมณ์นางอ้วะ นับตามิดไปแต่หัวใจห้ำคนิงหาผู้เป็นสู้อยู่ทูลมหายใจเซามือต่อมานางอ้วพร้อมสาวไส้พากันออกไปส่วนมอนโดยบอกแม่ว่าเพื่อเก็บใบมอนมาเรียงมอนแต่ความจริงแล้วนางมีเจตนาไปพบคุณลูที่จะมาหาตามสาวไส้ได้บอกไว้ นางเอื้แผนผู้เป็นเอื้อยก็ได้ไปน้ำเพื่อสิงซอมเบิงน้องสาวการไปลินอยู่ส่วนมอนทามกลางธรรมศาสตร์พาให้นางอ้วสดสื่นหัวใจเตรียมร่นไปดูวความสุขแต่นางก็พยายามเสื่องอําความหูสึกไว้เพราะบอยาให้เอื้อแผนหูจักเจตนาที่แท้จริงของตนนางเก็บใบมอน ทางยางไปบนทางผู้คนสายตาสอดส่องหาคุณลูนางยางไปเรื่อยๆทั้งหัวใจเต้นแหงแล้วในที่สุดหัวใจของนางก็เกือบหยุดเต้นเมื่อได้ยินเสียงมาจากทางหลังว่าอายุนี้คุณลูก,กับนางอว้วได้พบกันอีกครั้งความหวานซึนในวันวาน,านได้หวนกลับมา น้ำตาแห่งความปิติยินดีได้ลังออกมาทั้งสองรู้สึกว่าตกอยู่ในดินแดนแห่งความฝันและอยากให้โลกหยุดปีนหมุนเพื่อจะได้อยู่นันกันดละดนันแต่ความจริงแล้วโลกนี้โบมนสำหรับพวกเขาทั้งสองยังมีอ,อัศแผนที่เฝ้าติดตามบิงอยู่เวลาที่ได้อยู่ใกล้กันนั้นความไปไวเหลือเกิน แล้วคุณลูก็ขี่มาดวนกับคืนเมืองสองนางอ้วกเอ็กแพนแสะสาวไซพากันตาคืนเมืออเหอนเมื่อกลับมาหอนเหอนหนางอ้วต้องพบกับปัญหาหนักอกหนักใจเพราะเอกแพนไปซับซอแมเรื่องที่นางอ้วพบกับคุณลูอยู่วนมอนแม่ดานางอ้วยังหุนแหงกว่าครั้งก่อนๆมา นางอ้วกพยายามบอกแม่ว่ามีหลายคนหูเห็นน้ากันและก็บได้เห็นแนวบุดีแต่แม่ก็บเสือนางอ้วกจึงเข้าไปในห้องอัดประตูแล้วห้องให้นำความอาภัพอับโศกของชีวิตนะ